อู่ SP ความสามารถระดับไหนเก่งมากแค่ไหนกับการใช้ดาบอาชูราระดับเทพเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับกับทางด้านของกายแท้วิญญาณยุทธทางด้านของน้องเสี่ยวอู่นะครับก็เป็นหนึ่งในกายแท้ระดับ SP ที่โหกว่าจะได้ตัวน้องมาการันตีไป 400 กายแท้จันก็หมดไปเยอะมากๆกว่าจะได้น้องมานะครับโชคดีที่เก็บเหรียญเอาไว้นะมันก็เลยไม่ลำบากขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของแหวนกายแท้กันนะครับอันนี้เนี่ยจันยังปลดไม่ถึง3ดาวแดงเลยไม่สามารถใช้ออร่าแห่งกายแท้ได้นะครับเรามาดูกันที่ความสามารถของกายแท้วิญญาณยุทธกันซะก่อนนะครับ คือจากการที่จะลองเทคดีแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบหวือหวาปลาเผาขนาดนั้นนะครับ ความสามารถคือกายแท้วิญญาณยุทธทางด้านของเสี่ยวอู่อาชูรานะครับเปิดใช้งานกายแท้เนี่ยถาวรนะครับก็ถือว่าเป็นกายแท้สายปีกตัวแรกเลยมั้งที่ถาวรนะครับถังเฉินถาวรหรือว่าถังเฉินไม่ถาวรแต่ stack ได้นะครับในระหว่างที่ใช้กายแท้อยู่นะครับทุกๆ 1% ของอัตรา critical นะครับหรือว่าอัตราโจมตี critical เนี่ยเสี่ยวอู่จะเพิ่มความเสียหายจากการโจมตี cri ของเธอเอง 2% ครับยิ่ง cri rate สูงเท่าไหร่นะครับเปอร์เซ็นต์ที่กลายเป็น cri damage ยิ่งสูงนั่นแปลว่าสมมุติว่า cri rate 1เท่ากับว่าได้ cri damage 2นะครับ cri rate 1,000 เท่ากับว่าได้ cri damage 2,000 เลยนะครับอุ้ยถือว่าว้าวมากนะครับอันนี้ แล้วก็เงื่อนไขการใช้เนี่ยหลังจากที่เสี่ยวอู่เปิดใช้อาณาจักรเขตแดนหรือว่าฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับก็คือจะใช้เป็นเขตแดนก็ได้นะครับหรือว่าจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาก็ได้จะใช้กายแท้นะครับทันทีเลยแต่ว่าถ้าฟื้นคืนชีพนี่ PVP แต่ถ้าใช้เขตแดนก็เป็นแนวของการตี buff ต่างๆนะครับ option แหวนนะครับทางหน้าของกายแท้1เนี้ยเขาบอกว่า 200,000 ปีเนี่ยทุกๆ 1% นะครับจะกลายเป็น 3% ของ cri damage แล้วก็ 80,000 ปีนะครับ 1% กลายเป็น 4% แล้วก็1,400,000 ปีเนี่ยก็จะเป็น 1% กลายเป็น 5% หูโหดมากครับเปอร์เซ็นต์โหดมากนะครับ cri rate 1% กลายเป็น cri damage 5% อ่ะเท่ากับว่า cri rate เรามี 1,000 cri damage เรา 5,000 เลยนะถามจริงโอ้โห cri rate แม่งแบบ เกินจัดนะครับคูณ 5 แบบนี้4ไฟลุงโหดเกินนะครับแล้วก็ทักษะแห่งกายแท้วิญญาณยุทธนะครับทักษะที่1นะครับเสียดายนะว่าเมื่อก่อนเขาเคยมีตัวละ2ทักษะเลยเขาลดเหลือแค่ทักษะเดียวนะครับ ดาบเทพอาชูรานะครับก็คือ สร้างความเสียหายให้ศัตรูเนี่ย 2,000% จากพลังโจมตีนะครับให้กับศัตรู1ตัวทุกครั้งที่สูอูทำการโจมตีในรอบนี้ค่าความสามารถของทักษะนี้แรงเพิ่มขึ้นอีก 200% ทักษะนี้ไม่สามารถถูกปล่อยออกมาได้หากเสี่ยวอู่ เล่นในรอบนี้นะครับหากมีการโจมตี10ครั้งขึ้นไปในรอบนี้ทักษะนี้จะถูกปล่อยออกมาโดยอัตโนมัติจนสิ้นสุดรอบนั่นเอง option วงแหวนก็ทุกครั้งที่เสี่ยวอู่ทำการโจมตีในรอบนี้ค่าความแรงของทักษะนี้แรงขึ้น 300% แล้วก็อีก 400% นะครับก็กลายเป็น2,400 นะครับแล้วก็ 2 ล้านปีนะครับ อันนี้ก็5ไฟลุงนะครับ ถ้าเสี่ยวอู่เนี่ยทำการโจมตี 20 ครั้งขึ้นไปในรอบนี้นะครับการโจมตีตาม กายแท้วิญญาณยุทธจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเพิ่มเท่ากับ 100% ของความเสียหายทั้งหมดที่เสี่ยวอู่ใช้ในรอบนี้ไปนะครับโอ้โหถือว่าดีอยู่นะแต่ว่าอาจจะต้องมีไฟลุงที่ถึงหน่อยอ่ะไม่ถึงเครื่องจะว่าก็ไม่แรงนะครับ ออร่าแห่งกายแท้นะครับเขาบอกว่าเมื่อเราเปิดใช้งานเนี่ย เมื่อเราเสี่ยวอู่ใช้กายแท้นะครับเขาจะใช้ทักษะวิญญาณกายแท้ของตัวเองทันทีเพื่อโจมตีศัตรูด้วยพลังโจมตีสูงสุดจากพลังชีวิตของศัตรูนะครับ 800,000 ปีนะครับ สำหรับ HP ที่สูงขึ้นทุกๆ 1% ของศัตรูที่ถูกโจมตีด้วยกายแท้นะครับความเสียหายที่เกิดจากกายแท้จะเพิ่มขึ้น 1% ไม่เกิน 1,000% เอฟเฟกต์นี้จะมีผลกับการเล่นแบบแข่งขันเท่านั้นนั่นคือ PVP นะครับ 2 ล้านปี option นะครับเสี่ยวอู่จะเปิดกายแท้ของเขาอัตโนมัติทุกครั้งที่เขาฟื้นคืนชีพนะครับทุกครั้งที่ฟื้นคืนชีพก็จะเปิดและทำให้ทักษะใช้ทันทีทุกครั้งที่เปิดก็ทักษะใช้ฟรีทันทีนะครับก็คือ combo อันเนี้ยค่อนข้างจะเด่นไปทางด้านของการ PVP เสียดายเหมือนกันนะที่เด่นไปทางด้านของการ PVP ซะเยอะนะครับโอเคเราใส่เซียนต้าหลิวมาแต่ว่า อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น เขตแดนประวัติอาจารย์จำไม่ได้ว่ะ อันไหนเป็นเขตแดน อ๋อถูกแล้วอันนี้เขตแดนครับ คือสายตีกระดูกอันนี้อาจารย์ใส่สายตีกระดูกมาเพราะว่าถ้าฟื้นคืนชีพเอาไปเขาเรียกว่าเอาไป test ยากมากการฟื้นคืนชีพนะครับ แต่ว่าอาจารย์คิดว่าการใส่ตัวละครเซียนต้าหลิวไปศัตรูน่าจะหายไปในพริบตาเสียอู่ตัวเดียวก็เอาอยู่แล้วนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาลอง test กันเล่นๆมา ความแรงแรงแค่ไหนขอดูหน่อยละกัน โหแล้วไม่ได้ใส่ตัวเพิ่ม speed มาเลยครับก็ช้ากว่าฝั่งตรงข้ามเยอะหน่อย ไม่เป็นไรครับไม่ติดเนาะเราไม่ติดอยู่แล้วนะเรื่องนี้ ทักษะเวียนที่4
向我展示你内心深处的邪念吧，
เขตแดนเทพอาชูรา ดอกฤดูอาวรณ์
修罗剑真身。
กายแท้วิญญาณยุทธ กายแท้มาทันทีปุ๊บโจมตีปุ๊บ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  ปุ๊บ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 โอ้โห ตีต่อเนื่อง
玄龙翘出。
ทักษะกายแท้ที่1เชือก ก็แรงอยู่นะแถมกายแท้ถาวร ถ้าพูดถึงการตีกระดูกอาจจะไม่โดดเด่นเพราะว่าออร่าแห่งกายแท้ไม่ได้เสริมด้านการตีกระดูกเลยนะครับเพราะว่าฟื้นคืนชีพแล้วก็สร้างความเสียหายตามค่าเปอร์เซ็นต์เลือดจากการฟื้นคืนชีพอ่ะคือมันทำให้ออร่ามันหายไปในความเด่นอ่ะเสียดายมากครับเสียดายมากที่มัน โอ้โหเชี่ยพอเก็บ stack เต็มนึกว่าเสียเย่ <laughs> พอเก็บ stack เต็มนึกว่าเสียเย่ครับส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 ับเหมือนเสียเย่เลยสับตายแล้วไปต่อสับตายแล้วไปต่อ แต่ว่าเสียดายมากครับที่ออร่ามันไม่โดดเด่นด้านนั้นจริงๆเนาะ เสียดายเนี่ยจากใจคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากให้น้อง โดดเด่นด้านตีกระดูก ไปโดดเด่นด้าน PVP ซะอีกออร่าแห่งกายแท้นะครับเท่ากับว่า จะได้ผลลัพธ์จากกายแท้แล้วก็ ที่เป็น stack อย่างเดียวก็คือทุกๆค่า crit rate 1% จะได้ crit damage 5% ที่สูงสุดอะนั่นคือได้อันนั้นอย่างเดียวอะ ได้แค่อันนั้นอันเดียวครับ
准备好被杀气吞噬吧！
เขตแดนเทพสังหาร
修罗剑真身。
แต่ก็สวยอยู่นะ สวยอยู่นะครับกายแท้มีหูกระต่ายด้วย แต่เสียดายมาก จึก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 นี่ฟันครับ พอมันฟันแล้วมันจะกลายเป็นว่าเราจะเก็บ stack ความแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
可别期望我手下留情。
ทักษะกายแท้ดาบเทพอชุรานี่ แต่จารย์ชอบนะส่วนตัวจารย์ชอบมันเท่มากนะครับแต่ว่าเสียดายออร่าแห่งกายแท้โดดเด่น PVP ซะงั้น เสียดายจัง
修罗神法，准备好被杀气吞噬吧！
จึกจึก จึกจึกจึก คือจริงๆมันแรงนะ เดี๋ยวจะลอง test ตีกระดูกด้วย2ดาวแดงหาเวลา test ดู นะครับทีนี้เนี่ยเท่ากับว่า ต้องโดดเด่นใน PVP โอ้แม่เจ้า โดดเด่นใน PVP ต้องเอาฟื้นคืนชีพไปครับ แหวนเรามีไม่พอซะด้วย มันจะเป็นสายหนึ่งล้วนอ่ะ ได้อยู่ แล้วก็ใส่เซียนต้าหลิวมาช่วยหน่อย คือเราอยากให้หลงเราอยากให้เสี่ยวอู่ตายแล้วเสี่ยวอู่ก็ฟื้นคืนชีพแต่ว่าในทางกลับกันอ่ะเรา ต้อง save ไม่ให้น้องหลับอ่ะ หลับแบบหลับเร็วเกินไปอ่ะเรียกว่าหลับเร็วเกินไปอ่ะ เอาโล่ไปด้วยละกันเดี๋ยวเราไปลอง detect ดูแล้วกันครับแต่อาจารย์ว่ามัน test ยากมากเพราะว่าอาจารย์จะเคยลอง test ไปแล้วนะครับการที่จะ test ให้กลายเป็นการ PVP เนี่ยโดยการเล่นฟื้นคืนชีพเนี่ยยากมากเพราะว่าเราไม่เจอเก่งไปเลยแล้วก็เจออ่อนไปเลยอ่ะมัน test ยากมากเอ้ย รู้ว่าใครคุณอ้นนี่หว่าอยู่คนแรกก็เลยกดมา โดนคุณอ้นฆ่าตายแน่นอนแหวนแปด
终结。聆听光明的恩天使真身。
คือเนี่ย คือจำง่ายๆว่าถ้าจะเล่นอย่างเงี้ยยังไงเสียอู่ต้องแหวน8ถ้าจะเล่นใน PVP ใน patch ปัจจุบันนะ พูดถึงใน patch ปัจจุบันนะ คือด้วยความที่ patch ปัจจุบันมันมีแหวน8แล้วอ่ะคือถ้าเราไม่มีแหวน8เสี่ยวอู่ไม่มีทางได้ฟื้นคืนชีพอะครับยากมาก จะหวังเสี่ยวอู่ฟื้นคืนชีพนี่ยากแบบยากจัดๆเราจะแบบเราลองโจมตีเฉยๆแบบ เรียกตีน
准备好被杀气吞噬吧！
เชือก เชือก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  อาจารย์ลืมใส่ทักษะ4เซียนต้าหลิวมานี่หว่า
乌龙，咆哮吧！雕虫小技。
อยากเข้าตีเสียอูให้ตายอุ้ย แรงกว่าเนี่ยใช้อาวุธรับตีเหรอ
烈焰。
เสี่ยวอู่ตายครับอ่ะมันจะเป็นดอกไม้แบบนี้ครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะรอให้เสี่ยวอู่ฟื้นคืนชีพขึ้นมา อันนี้จะลืมปรับเลือดมอนป่าวะทำไมเขาใช้ทักษะแปลกๆวะอ๋อ มันจันยังไม่ได้รีวิวให้ทุกคนดูใช่ไหมว่าตอนนี้ทางด้านของทักษะมันเปลี่ยนสีวงแหวนได้แล้วเดี๋ยวทำรีวิวต่อจากนี้ให้แล้วกันนะครับแล้วก็เปิดขึ้นมาถ้าเป็นสามไฟลุงอ่ะถ้าเปิดออร่าสามไฟลุงกายแท้ขึ้นมาปุ๊บกายแท้จะฟันทันทีครับและฟันแบบแรงมากๆ
杀意无路。
อันนี้เรายังไม่ได้รีวิวลืมเลย ก็ว่าลืมรีวิวอะไรลืมรีวิวออฟแหวนที่มันเปลี่ยนไปครับ ที่เราสามารถทำสีแหวนได้นะครับเดี๋ยวทำรีวิวให้แล้วกันเนาะ
向我展示你内心深处的邪
จึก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 อ๋อเราน่าจะใส่นั่นแน่เลยอะให้เลือด monster มันคืนปะ
可别期望我手下留情。
เชือกโอ้โหฟันไม่ตายด้วย
我是说冷吗？
แต่ถือว่ากายแท้ดีใน PVP เหมือนกันเอามาเล่นแบบจังหวะก๊อก2ได้ดีอะ เอามาเล่นจังหวะก๊อก2ก็ถือว่าโอเคอยู่
永远要掌握在自己的手中。
准备好被杀气吞噬吧！
มันเพิ่มเลือดจากอันนี้ใช่ไหมเราปรับอันนี้ไว้ใช่ไหมนี่ไงเราปรับให้มันมีเลือดเพิ่มขึ้นถึงว่ามันถึง <laughs> ไม่ตายนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกายแท้นะก็ เอาง่ายๆว่าถ้าสมมติเล่นกายแท้เนี่ยเราเอาแค่อันนี้ก็พอครับผลลัพธ์อันเนี้ย ก็คือ crit rate 1%กลายเป็น crit damage 5% ถ้าเราสมมติเราทำ crit rate ได้สัก1,000อ่ะ crit damage 5,000โอ้โห หวานหวานจากผลของกายแท้ครับหวานหวานเลยอะ ที่เหลือก็ไม่ต้องไปหวังอะไรมันหรอกไม่ต้องไปสเปอร์สปาอะไรอันนี้ก็ดีถ้าตีกระดูกอะเวลาเราตีรอบๆนั้นเยอะๆกายแท้ออกมาช่วย damage มันก็ดีขึ้น ดังนั้นที่เหลือก็คงจะเป็น PVP ที่เป็นอันนี้ นะครับ PVP จริงๆเลยมันไม่ค่อยมีเปอร์เซ็นต์ที่ให้กับการ buff การทำ stack ให้เราเลย เสียดายเหมือนกันที่จันอยากให้เป็นตีกระดูกแบบ pure ๆแบบดีๆหน่อยอย่างน้อยกายแท้มี stack ซะหน่อยเสียดายว่ะออร่ามัน ไม่ตรงที่อยากได้
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับทางด้านของกายแท้วิญญาณยุทธน้องเสี่ยวอูอาชูรานะครับก็ถือว่ากายแท้เนี่ยออฟโหดมากถ้าเป็นออฟแรกนะโหดมากๆนะยังไงเนี่ยใครอยากได้ก็อย่าลืมเก็บเพชรเก็บตัวสุ่มน้องแล้วก็เตรียมตัวสุ่มกายแท้น้องกันให้พร้อมนะครับเพราะว่าหลังๆมาตู้ตัวละครบวกกับกายแท้บวกกับ rerun เข้าแน่นมากๆช่วงนี้เก็บตั๋วได้ก็เก็บอันไหนประหยัดได้ก็ประหยัดอันไหนไม่ต้องสุ่มได้ก็ข้ามๆได้นะครับสำหรับคลิปนี้จารย์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับมีคำถามอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยใต้คลิปฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus กันไว้ด้วยนะครับเติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ไม่ต้องห่วงว่าจะโดน refund คืนให้โดนแบนได้เลยนะร้านจดทะเบียนพาณิชย์อย่างถูกต้องนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ